Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับใน map อาชูล่านั่นเองครับสำหรับในวันนี้จะมาพูดถึงแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ใน map นี้นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมอ่ะก็กำลังที่จะมาปั้นแล้วก็เล่นจริงจังใน map นี้นะครับสำหรับเรื่องที่ผมจะมาพูดเนี่ยวันนี้เกี่ยวข้องกับการที่ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้ามาเล่นกับผมด้วยนะใน map ของอาชูล่านะครับเนื่องจากว่าเราก็เข้าใจกันแหละว่าไอ้เจ้า Anime Adventure เนี่ยมันปิดนะครับผมก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วปัจจุบันเนี่ยผมหา map เล่นอยู่ แล้วก็เยียวยาจิตใจอยู่แบบหนักมากๆ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจที่จะลองเล่นอะไรสักอย่าง มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยแนะนำกันมามากมายเลยครับสำหรับ map ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น map Tower Defense ที่เป็นที่ไม่ใช่ AA อ่ะแล้วก็จะมีmap อย่างเช่นน้องคนหนึ่งอ่ะแกนไคเซนไคเซนหรือจะเป็นแกรนพีซออนไลน์หรือ Blox Fruits หรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายคือผมพยายามไปเล่นนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ มัน ยังไม่มี map ไหนที่สามารถ enjoy ผมได้จริงๆนะ คือการที่ผมจะมา cast เกมหรือจะมาสอนอะไรให้ทุกคนเนี่ย แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันต้องทำให้ผม enjoy ก่อนระดับหนึ่ง ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แทบจะไม่มีแบบไหนที่ทำให้ผม enjoy ได้จริงๆ จะเห็นได้ว่าผมลงคลิปเนี่ยพักหลังเนี่ยมีความสเปะสปะมากๆ เพราะว่า ยังไม่มีอะไรที่ enjoy เลย จริงๆ ผมคิดอยู่นานนะว่าผมจะตัดสินใจที่จะเอ้ยเล่นแบบนี้ดีไหม แล้วก็คิดดูอีกทีว่าเออแบบนี้มันมีข้อดีอะไร ถึงจะมาป้ายยาเพื่อนๆ หรือว่านำ trick ต่างๆ มาสอนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้เก่งมาก แต่ผมได้ศึกษาพวกไกด์อะไรพวกเนี้ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบวิกิของเจ้าอาชูล่านั่นเองอาชูล่าเนี่ยเป็นเกมจากการ์ตูนเรื่องเคนกันอาชูรานะครับกำปั้นอสูรโทคิตะที่มีอยู่ใน Netflix นะ ถ้าใครสนใจสามารถไปดูได้เลยนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นักสู้นะครับศิลปะการต่อสู้หลากหลายมากๆ มาสู้กันในเวทีของการเดิมพันนะครับ เดิมพันอะไรคือจะมีบริษัทต่างๆ ในญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะจ้างนักสู้มาเพื่อเอามาลงสู้ในการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะมีพระเอก มีนางเอก มีนู่นมีนี่มีนั่น แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น แล้วก็จะมีในลักษณะของ ศิลปะการต่อสู้เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมเคยพูดไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ให้ทุกคนแนะนำอนิเมะมาซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่าผมชอบแนวทางของอนิเมะที่มันมีศิลปะการต่อสู้หรือการชกต่อยอย่างเช่น ตอนนั้นมีทุกคนแนะนำมาก็คือบากิหรือเรื่องอื่นๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังมีไม่มากขนาดนั้น ซึ่งผมดูหมดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าผมดูหมดเลยนะครับ หลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเคนกายอชิราเนี่ยเป็นอีกเรื่องที่ผมหลงไปดูใน Netflix นะครับ แล้วทำให้ผมหลงรักการ์ตูนเรื่องนี้ ผมเลยตัดสินใจที่เฮ้ยเราอยากจะมาปั้นแล้ว แล้วมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยใน Roblox นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะทำจริงๆตอนแรกไม่อยากทำเพราะว่ากลัวแบบจะไม่มีคนดูอะไรอย่างนี้นะเพราะเกมเนี่ยมันใช้เวลาการฟาร์มแล้วก็คนไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นสังเกตดูด้านขวาบนนะครับคนเล่นอยู่แค่37คนเองนะไม่เยอะเลยสำหรับแบบนี้แต่ว่าผมแค่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยจากเกริ่นมานานเนี่ยเข้าเรื่องเลยก็คือจะมาลองชวนทุกคนดูคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยหรือคนที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าดีเลยก็อาจจะมาช่วยปกป้องผมทำนู่นทำนี่ก็ได้ในอนาคตนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ที่ผมเนี่ยจะสร้างเป็นกลุ่มใหม่แล้วก็ลองศึกษาแล้วลองเล่นให้มันแบบสนุกมากขึ้นแล้วก็เป็นอีกช่องทางนึงที่ทำให้ผมเนี่ยมีสิทธิ์ได้เล่นเกมกับแฟนคลับที่มาติดตามผมนะครับที่รู้สึกว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็จะได้ไปเล่นด้วยกันนะซึ่งเกมนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาบ้างพูดคุย Discord อะไรกันเราสามารถเล่นกันในนี้ได้เลยแล้วมันจบจนแบบสามารถพูดคุยกันในเกมได้ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะมาเล่นด้วยกันหรือว่าเติบโตไปด้วยกันใน map นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เพราะว่าผมกะจะลองดันและหมายถึงว่าดันตัวคลิปเนี่ยให้ลองดูว่าคนสนใจที่จะมาเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีอีก map หนึ่งก็คือ Mighty Omega แต่ผมไม่ได้อยากให้น้องๆต้องมาเสีย Robux เพื่อเข้ามาเล่นกันนะครับอย่างน้อยก็คือเข้ามาลองเล่นก่อนแล้วถ้าสนุกอะไรเงี้ยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะณปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับคลิปสอนของเจ้าเกมเกมนี้เลยนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะสอนอะไรแต่ผมมารู้แล้วว่าเบื้องต้นเวลาที่จะมีคนมาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะพูดคุยกับมือใหม่อะไรยังไงแต่คนที่เล่นอยู่แล้วผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับไอคลิปสอนอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นแต่ผมอยากจะให้เข้ามาจอยกันถ้าใครสนใจนะก็คือเราจะได้มีกลุ่มมีก้อนเพราะว่าเกมนี้ผมจะบอกให้มันมีระบบหนึ่งก็คือเป็นระบบแก๊งนะครับมันจะอยู่ในมือถือเลยระบบแก๊งเนี่ยมันจะสามารถที่ทำให้เราสร้างกลุ่มของ Roblox เพื่อสร้างเป็นแก๊งของเราได้พอสร้างเป็นแก๊งของเราเนี่ยเวลาที่มีใครมาทำลายหรือแบบว่าโจมตีแก๊งเราเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือแก๊งของ Catalyst นะครับคือดังมากๆนะแก๊งนี้ติดอันดับ3ของเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้แล้วก็จะมีแก๊งอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งอย่างแก๊ง Blossom เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคือมันจะมีระบบอันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเป็นระบบแก๊ง base นะครับก็คือเป็นเวลาที่เรามี fight หรืออะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่า FC ในช่องของผมหรือผู้ติดตามของผมเนี่ยถ้ามากันเยอะๆเนี่ยแล้วสามารถมาช่วยเหลือผมหรือว่ามาเล่นกับผมได้เนี่ยคือการยึดอะไรตรงนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วเวลาเรามี fight กันเนี่ยเห็นไหมเขาก็สามารถมียิมเป็นของตัวเองได้ซึ่งยิมเนี่ยมันเอาไว้ฝึกฝนตัวเองนะครับแบบนี้คือแบบศิลปะการต่อสู้นะมันคือต่อยชกตีกันอย่างที่ผมบอกไปคือเราสามารถยึดยิมตรงนี้มาได้แล้วก็จะเป็นของเราเองซึ่งมันก็จะเป็นของกลุ่มเรานะครับ อันนี้คือเรื่องที่ผมเกริ่นไว้ก่อน เพราะตอนนี้ผมยังไม่เก่ง ผมอาจจะสร้างกลุ่มอีกทีตอนที่ผมแบบเก่งแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยคือถ้าใครสนใจเข้ามาปั้นตัวเองก่อน เข้ามาเล่นเกมนี้ก่อนได้นะครับ สนใจคือเข้ามาได้เลย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่คนไม่ได้ดูเยอะ แต่อยากให้ลองพิจารณาดูว่าใครสนใจที่จะมาลองเล่น ช่วงที่มันไม่มี AA จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคนที่มาติดตามหรืออะไรที่ผมสอนไปเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ถึงได้ตัดสินใจจะลองกดติดตามผมดูนะครับ เอ้ยวันนี้ผมมี quest daily quest ในการ push up นี่นะก็คือวิดพื้นนั่นเอง ผมก็วิดพื้นระหว่างที่คุยกับเพื่อนๆไปเลย นั่นแหละครับวันนี้คือ ไม่งั้นคือผมจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรผมไม่มีคลิปจะลงนะปัจจุบัน เพราะว่า ไม่มี map ไหนที่ทำให้ผม enjoy ได้เลย แล้วก็ map ที่ผมเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ย หลายๆอย่างหลายๆ map เนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้สนุกมากขนาดนั้น แล้วจะทำไกด์อะไรเงี้ย สมมติว่าผมจะทำไกด์มาสอนเพื่อนๆนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ enjoy ผมก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นถึงจุดสูงๆได้ พอผมเล่นถึงจุดสูงๆไม่ได้เนี่ย แปลว่าสิ่งที่จะตามมาเลยก็คือ ผมก็จะไม่สามารถทำไกด์มาสอนเพื่อนๆอย่างอื่นได้อีก นี่พอจะเข้าใจใช่ไหมฮะ คลิปอื่นๆ หลังจากคลิปนี้ต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกการสอนพื้นฐานของคนที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจสามารถมาคอมเมนต์แล้วก็รอคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็เหมือนมาบอกประมาณนี้นะ เพราะช่วงนี้ผมสเปะสปะมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอัด multiverse defender ไปใช่ไหม ผมเล่นไปพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่า ผม เหมือนมีน้องพี่ๆน้องๆเขาบอกว่าเออ map มันกำลังพัฒนาอยู่นะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจแหละ แต่เอาจริงๆผมเล่นไปพักหนึ่งผมรู้สึกว่า มันยังทำให้ผมแบบติดอยู่ใน map นั้นนานไม่ได้พอ ระบบก็น้อยแล้วก็ คือผมจำได้ว่าตอนที่ผมตัดสินใจเล่น Anime Adventure มันคือตอนที่ผมอ่ะชอบตัวละครใดตัวละครหนึ่งใน map นั้นผมเลยมีไฟที่จะเล่นนะครับ แต่ตอนที่ผมไปเล่นไอ้ Multiverse Defender เนี่ยนะครับ ผมไม่เจอ ตัวละครที่ผมชอบเลยอ่ะหมายถึงว่าไม่เจอตัวละครที่ผมรู้สึกว่า เออผมอยากจะหาในแบบนั้นเลยอ่ะ ใช่คือแล้วตัวละครมันก็ยังน้อยก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะเล่นอะไรไปยังไง ปัจจุบันนะครับไอ map นั้นอ่ะผมเล่นเคลียร์ story หมดแล้วนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยผมยังไม่ enjoy นะครับผม ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกัน ช่วงนี้ผมก็ปั้นตัวเองอยู่ก็จะเอานำคอนเทนต์ใหม่ๆมา เสิร์ฟอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าผมจะไป map นี้เป็นหลักแล้วแล้วก็อาจจะมี map อื่นๆในอนาคตอีก ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง สร้าง ก็คือแบบฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอีก map นึงอยู่ก็คือ Blox Fruits นั่นเอง ผมกำลังจะกลับไปเล่น Blox Fruits แล้ว แต่ว่าขอเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า Blox Fruits มันใช้เวลาในการฟาร์มนานมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะชอบดูคอนเทนต์อะไรของ Blox Fruits นะ ถ้าชอบอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม เพราะตอนนี้มันไม่มีเลย ช่วงนี้ผมก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ Blox Fruits ผมก็จะแบบว่าฟาร์ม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 เลเวลแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์ PVP หรือว่าคอนเทนต์บิวนูนบิวนี้เอามาแจกจ่ายกันในอนาคต แต่ช่วงนี้ผมขอลุยแบบนี้ก่อน ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ ถ้าใครสนใจไปดูการ์ตูนไปดูมาเลย แล้วก็สนใจที่จะมาเล่นด้วยกันก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเจอผมในเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น map ที่คนเล่นไม่เยอะเข้ามาก็น่าจะเจอกัน และสามารถทักทายผมได้เลย เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย